สวัสดีครับผม สวัสดีครูบาอาจารย์ พี่น้องปองปายหมู่พวกเพื่อนฝูงน้องนุ่งถุงผ้าครับ ตลอดจนแม่ออกค่ำพระอาจารย์พระเณรอยู่วัดนะครับเนาะ <coughs> มื้อนี้ Hug Isan Music production นะครับ เป็นค่ายเพลงน้อยๆมีคุณภาพแบบประทับใจเจ้าภาพในราคาย่อมเยาของผมเองเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มีนักร้องหน้าใหม่สิมานำเสนอให้พี่น้องครูบาอาจารย์ให้ซอยติส้มนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังซ้อมฝึกซ้อมแล้วก็ train ในการที่จะเข้าห้องอัดเพื่อที่จะมีอัลบั้มมีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะครับ ต่อไปนี้ก็ขอเชิญรับชมรับฟังว่าศิลปินผู้นี้ของ Hug Isan Music production เพิ่นสิมีอนาคตไกลปานใดเนาะครับเนาะไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ถึงนักร้อง ที่ผมสิ ออกซิงเกิลให้เพิ่นเร็วๆนี้เนาะครับ ไปกันเลยครับ
ขอเข้าเรือน ฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากพี่ชายไม้ปองต้องจะขอเพื่อเดโอย ให้ดอกให้ดอกให้ดอก พระ จะบ้านคอยพระหรือบ้านคอย เนน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล ตายเลย สวยได้ไหมคนดี โอ้เคยพูดหลายที ถึงจะมีแม่บ้านเพื่อโบราณนี้แหละ หากเลือกงูให้ดูหางแม่เลือกนางให้ดูแม่ นั่นแหละแน่เก้าที บ้านเรือน สาตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำตีจนทุ่ง จะเถือนไหลไปไหลไปสั่นไปเลย
ครับผม ก็ขอฝากนักร้องลูกทุ่ง พุ่งแรงแซงทางโค้งน้องใหม่ในวงการนะครับ ศิลปินของ Hug Isan Music production ผู้นี้นะครับที่จะออกซิงเกิลเร็วๆนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องให้ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล